พี่น้องมาเจ้าเบิ่งเอาโลด เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดง่ายง่ายเดะ เฮ็ดแงะแงะแงะเบาเบามือเบาเบา บัดข้อยแหม อยากเฮ็ด <laughs> อยากเฮ็ดมือเบา แต่ว่ากลายเป็นมือหนัก เกือบถูกซอยต้นบักพริกหลายเที่ยแล้ว นี่มันเพิ่นเฮ็ดอะยะอะยะอะยะ
มันก็สอยคือกัน
เพิ่นก็เป็นตาเฮ็ดง่ายง่ายเดะ เฮ็ดได้ไวไว ไวกว่าข้อยอีก นี่
สองมือกับมือเดียวเนาะ
เสียมพรวนหญ้าใหม่ เสียมปกติเรามันจะเป็นเสียมมันหน้าบาน อันนี้เป็นหน้างอ ดัดแปลงมาจาก อันบานปั่นรถไถ นี่ครับเฮ็ดจากนี้ไปพู้นไปเรื่อยๆจนสุดพู้นล่ะ
เดือนนี้สิแล้วบ่
ฮะ อิหยังเกาะ
เดือนนี้สิแล้วบ่
โอ้ย อย่าเว้าไปมันบ่ฮอดเดือนดอก คันเราได้มาเฮ็ดตลอดคือเพิ่น เราก็ แล้วไว แต่ว่าเรามันบ่ได้เฮ็ดตลอดคือเพิ่นเดะ ได้เฮ็ดดีคักมั้ง
ใกล้แล้ว
งิบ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  โอ้ หญ้าหลายแรง พอตก หญ้าก็หลายมันขนาดเอาหญ้าออกเดะ ที่แรกมันมีหญ้าอยู่คูนำ ผู้อั่นผู้เอาอั่นหญ้าจากคูให้ ที่เหลือก็แม่นผม น้อง แม่ แต่มื้อใดแม่เพิ่น บ่ติดเฮ็ดงาน เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ในร่อง นี่ครับ โยงหญ้าออก พรวดหญ้าซื่อซื่อ บ่ทันได้ถือว่าโยงดอก อู้ ต้นนี้งามแรงนะ ลำใหญ่ เป็นตาทนทานกว่าหมู่อยู่ ต้นใดลำใหญ่ใหญ่ ต้นใดน้อยน้อยเหี่ยวเหี่ยว อันนอนราบกับดินนี่ บ่เป็นตา ใหญ่ปานหมู่ นี่บางต้นมีอยู่สองสามใบ ไปถอนโลดต้นนี้
อืม
นี่มึงเบิ่งมึงเบิ่งรากมันน่ะ มันเน่าแล้วนะ
บ่เห็น
บ่จ่งไว้มันก็บ่ใหญ่อยู่แล้ว ถ้ามัน เน่าหม้องหั้น พอใหญ่ไปมันก็ไปตายมันก็ไปตายตอนเราใส่ปุ๋ย เพราะว่ารากมันนั่น ต้นนี้ก็ รอดอยู่มั้งต้นนี้ เหง้าบ่เป็นหยัง คันเหง้าบ่เป็นหยังมันรอดอยู่แล้วล่ะต้นพริก นี่ครับ before นี่ after อันนี้ท่านเฮ็ดครับท่านนี้ เบิ่งโลดนี่หญ้า หญ้าเต็มคูเลยเต็มร่องพร้อม กันแบบ แบบนี้บ่รู้เดะครับว่ามีหยังนี่ บ่รู้อันใดเป็นร่องพริก ร่องคู แต่ว่าทางนี้ย่องแล้วนี่ครับย่อง สิรู้เลยครับว่าร่องใดเป็นร่องพริก ร่องใดเป็นคู ความแตกต่าง หญ้าพาผมเป่งหลายแรงส่วนมากหลายหม้องนี้ล่ะไป นะครับเมื่อกี้หลาย แถวนี้ก็ถือว่ามีอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้หลายปานทางนั้น นี่ครับ ก็มีอยู่เดะ ก็ถือว่า มีแต่ว่าบ่หลายปาน แถวนี้ครับนี่แถวกำลังยงอยู่นี่ ไปหาเถียงนานี่ครับแถวนี้ หญ้าหลาย น้ำก็โหดี นี่ครับผลพลอย จากอัน ผลมาปลูกไว้ รากดี แต่ว่าข้อเสียอยู่หม้องนี้ครับนี่ มันเป็นโรค มันเน่านี่ตรงนี้ ถึงจ่งไว้มันก็ บ่ใหญ่ครับมันก็ตายคือเก่า คือถอนถิ้มเลยแบบนี้ เปลืองปุ๋ยเปลืองน้ำ นี่เฮ็ดไวคัก ยิบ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  หญ้าก็หลายเพราะหญ้า มันหลายแต่ไปฮอดนี่ล่ะฮอดหม้องพ่อเลาอั่นบักไว้นี่ ตั้งแต่จากนั้นไปมันน้อย มันบ่หลายปานนี้
มันก็สิหลายไปเรื่อยเรื่อยล่ะ กว่าสิฮอดมัน
บ่เบิ่งแล้วมัน ย่างเบิ่งแล้วมันบ่เบี้ยมัน ถ้ามันหลายมัน มันหลายแล้วแหมเบี้ยน้อยน้อยแหม อันนี้มันต่างกันเลยล่ะ ครึ่งต่อครึ่งอะไป อันนี้ก็ถือว่า หลายแล้วหม้องเราเฮ็ดนี่ แต่ทางหน้าบ่หลายดอก ยามนั้นมันก็สิต้นใหญ่ซื่อซื่อกว่าจะเราไปฮอด อืม <laughs> สอย
มันคือนอนคัก
เบี้ยเป็นจั่งซั้นเอง
บ่ยังบ่ยังดอก
เอาออกโลด ก้ำกึ่งห้าสิบห้าสิบถอนโลด เบี้ยยังหลายอยู่ดอก ตามได้อยู่ดอก ผู้ใดมาปลูกช่วยแหน่ไป
อยู่สามคนนี่ล่ะ
ติ บ่มีไผมาปลูกช่วยแม่นบ่ ต้นนี้ก็เอาออกแล้วนี่ คอตกแต่เสะอยู่นี่
เบี้ยบ่หลาย มันบ่มีผู้สอน
ถ้าต้นมันสิซื่นมันซื่นอยู่ไป เออ ตัวนี้ ครับ ดันมันขึ้น ให้มันเงยหน้า ไม่ให้มันนอนราบไปนำดิน ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ คัน คันเผลอนี่ ขาดครึ่งเลยเดะ เฮ็ดอันนี้มันต้อง ต้องจดจ่ออยู่กับทางหน้า เพราะว่าเผลอบ่ได้ ถ้าเผลอนี่ขาดเลยล่ะ เหลือแต่ตอ
อย่าเว้าดู๋มันสิขาดอยู่นี่
อิหยัง ก็อย่าจะมาฟังคำกูเว้าแหมล่ะ เออ เฮ็ด คือเฮ็ดเป็นตาเฮ็ดง่ายแท้วะ เงียดเงียดเงียดไป เงียงข้างไป บัดข้อยเฮ็ด เอ้ย เป็นขัดขัดเคียงเคียง เออ ครับ ฝากกดไลก์ กดติด กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ